ขอสวีเดนสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ เอ่อ ไดโนหลามกันนะครับ วันนี้ ก็จะมาเล่าเรื่องที่พีคๆเลย พีคแบบว่า แอดควานแอดควาน ซึ่งก็ไม่ใช่การเจอความลับหรืออะไรนะ แต่ว่ามันยิ่งกว่าความลับซะอีก สิ่งที่ผมว่าน่าจะเจอยาก ก็คือ คุณผู้ชมลองทายมาก่อน เออคอมเมนต์มาก่อนเลยห้ามโกง ไม่แมวไม่กล้าอยู่คนเดียว โอเค แล้วก็จะบอกเลยว่า ผมอะ เจอแฮกเกอร์ ใช่แล้ว คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอก ซึ่งมันก็ไม่ได้มาทำอะไรนะ มันแค่มาป่วนแมป แล้วมันก็ส่งของให้โดยที่เราไม่ได้เห็นตัวเขา แล้วเขาก็ส่งเป็นรูปแบบ ของปกตินะ แต่รูปของของในแบบ Brookhaven อันเนี้ย มันก็เป็นรูปผีไปเลย ซึ่ง ก็ ไม่หรอก ก็ใช่แหละเจอแฮกเกอร์ แล้ว แล้วสิ่งสุดท้ายที่ผมได้ทำไปนั่นก็คือการ น่าจะรู้นะ ก็คือการแบนยังไงล่ะ ผมได้แบนเขาไปแล้วเขาก็ออกไม่ทันตอนผมแบน ทั้งแบนทั้งรายงานเลยนะ บอกเลยว่า ตอนนั้นอยู่กับเพื่อน นะครับ อืมงั้นก็จบคลิปกันเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย เป็นการโชว์ โชว์ความลับที่ พุ่ง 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 พุ่ง